สวัสดีค่ะ ขอทำคลิปนี้ขึ้นมาเพื่อแสดงความขอบคุณนะคะ แล้วก็ความประทับใจสำหรับ FC แล้วก็มิตรภาพระหว่างเพื่อนที่ทำธุรกิจร่วมกันนะคะ จะเป็นของต่างๆที่เพื่อนๆให้มาค่ะ FC ให้มาค่ะ เดี๋ยวมีอะไรบ้างเราไปชมในคลิปนะคะ แต่ก่อนที่เราจะไปเปิดกล่องกันนะคะ เราไปดูความน่ารักแสนซนของลิงน้อยกันก่อนดีไหมคะ ว่าเขาทำอะไรบ้างในวันนี้ค่ะ What? Vitamin time.
Yay!
วอธั่นได้อะไรครับ It's star, right?
It's butterfly.
Yeah, that butterfly. And you have vitamin what?
They're ladybug.
Oop. Oop, oh.
Oh, Mom, they're ladybug.
Yeah, you have vitamin C.
Yeah.
And what? And which one?
I
And
want that vitamin C.
yeah, vitamin C right here. And this one right here. Oh, now you want vegetable, right? Yeah, one vegetable.
Look out, what the vegetable?
Yeah, vegetable. Okay.
What do I can eat it?
Okay.
No.
It's good.
No.
<laughs> Oh, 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 oh. <laughs> It's so yummy. Okay, now you be strong. Show mommy how to strong. How to be the monster. How to be strong. <laughs>
ขอบคุณครับแม่ยัง ขอบคุณครับแม่ ขอบคุณครับพ่อ ขอบคุณครับพ่อยัง แม่ครับ
แม่ครับ
พ่อครับ
พ่อครับ
พี่นินาครับ
พี่นินาครับ
พี่เนธั่นครับ
พี่เนธั่นครับ
น้องวินเทอร์ครับ น้องวินเทอร์ครับ ทำไมไม่ค่อยชอบเรียกชื่อน้องเลยเนี่ยฮะ
ขอโทษค่ะ
มาค่ะแม่ครับ
ครับ
พ่อครับ
พ่อครับ
พี่นินาครับ
พี่เนียค่ะ
พี่เนธั่นครับ
พี่เนียค่ะ
น้องวินเทอร์ครับ
น้าเนียค่ะ
เย่ how about ผมชื่อวอธั่นครับ
เป็นค่ะ
มั่ว ผมชื่อวอธั่นครับ
เป็นค่ะ พ่อครับ
เอาละค่ะ ได้เวลามาเปิดกล่องกันแล้วนะคะ กล่องนี้ขนาดไม่ใหญ่มากนะคะ มาจากคุณป้าแอนอยู่รัฐไอดาโฮค่ะ พอเปิดมาก็เป็นนี่เลยค่ะ เสื้อผ้าของน้องวินเทอร์น่ารักมากเลยค่ะ ส่วนอันนี้เป็นทุเรียนกวนนะคะ แท่งใหญ่มากเลยค่ะ มาจากน้องหน่อยนะคะ อยู่เพนซิลเวเนียค่ะ ส่งมาให้น้องเนธั่น โห เนธั่นดีใจชอบมากค่ะ แล้วก็กล่องใหญ่สุดตามมาอีกนะคะ คือเสื้อผ้าเยอะมากหนักมากเลยค่ะท่านผู้ชมคะ เต็มกล่องนี้เลยนะคะ มีรองเท้ามาอีก4คู่ค่ะ แล้วเสื้อผ้ามีแต่น่ารักน่ารักใหม่นะคะ ยังใหม่เอี่ยมอยู่เลยค่ะ เสื้อผ้าแบบ ของดีๆทั้งนั้นเลย รู้สึกตื่นเต้นมากๆแล้วนะคะ อยากให้ลูกสาวได้คลอดออกมาแล้วได้ใส่เสื้อผ้าน่ารักน่ารักเหล่านี้นะคะ นี่เท่ากับว่าคุณแม่เนี่ยประหยัดเงินไปได้เยอะมากเลยนะคะ คือ ไม่แน่ใจว่าจะใส่ครบหรือเปล่าเลยอะค่ะ เยอะมาก เยอะมากจริงๆ รู้สึกแบบขอบคุณน้ำใจพี่เขาที่พี่เขาแบบเอ็นดูหลานแล้วก็ส่งของมาให้แบบนี้ค่ะ จากคนที่เป็นมิตรภาพที่เจอกันบนโลกโซเชียลนะคะ เจอกันใน Facebook แล้วก็เข้ามาร่วมทำธุรกิจร่วมกันนะคะ ก็ได้รับความรักความเอ็นดู แล้วก็ความเมตตา ต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะ คุณแม่ก็เลยเลือกเฉพาะ 0-3 เดือนมาก่อนนะคะ เอามาซักแล้วก็เอามาพับใส่ชั้น จำแนกให้เป็นสัดส่วนแบบนี้ค่ะ และที่เหลือก็ยังเก็บใส่ลังไว้อีกเต็มลังเลยนะคะ <laughs> คุณแม่ทำแบบนี้ก็ให้นินาเขาได้ดูเป็นตัวอย่างเนาะว่าการที่เราจำแนกของเป็นระเบียบแบบเนี้ย มันก็จะสะดวกต่อการหยิบใช้ แล้วก็เป็นการที่สร้างนิสัยให้เป็นระเบียบก็จะติดตัวเขาไปจนโตอะค่ะ ก็เป็นตัวอย่างให้ลูกเนาะ ก็เป็นการสอนเด็กผู้หญิงอะนะคะ ก็น่ารักมากเลยคุณ <laughs> เห็นแล้วก็ตื่นเต้นค่ะ <laughs> นี่ขนาดคนที่4ยังตื่นเต้นขนาดนี้เลยค่ะ แล้วนี่ค่ะ เป็นชุดถักค่ะ คุณแม่มีความภูมิใจอยากนำเสนอมาก แค่จินตนาการว่าจับลูกใส่แล้วก็ถ่ายรูปไว้ให้เขาเนาะ เอาไว้ดูตอนโต แค่นี้ก็ชื่นใจหน้าก็จะบาน คุณแม่ได้ยิ้มหน้าบานไปแล้วค่ะ แค่จินตนาการเองนะ ก็ได้แค่ไม่กี่ชุดเองค่ะ ขำคุณพ่อเกรซค่ะ คุณพ่อเกรซบอกว่า no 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 เขาจะไม่ยอมให้ลูกสาวใส่ชุดนางเงือกชุดนี้ค่ะ เขาบอกว่ามันโป๊เกินไป แหมพ่อก็เนาะเด็กน้อยๆ ใส่ก็น่ารักไปเถอะ สุดท้ายนี้นะคะก็ต้องขอกราบขอบคุณน้ำใจทุกๆน้ำใจจริงๆนะคะ ที่มีให้กับครอบครัวเรานะคะ ก็ขอทิ้งท้ายไปด้วยภาพนี้นะคะ ภาพแห่งความสุขกับธุรกิจที่ดีเป็นธุรกิจของการให้ค่ะ ยิ่งให้ก็ยิ่งมีความสุขนะคะ คลิปนี้ขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปต่อไปนะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ
Come back, be with me. I just wanna behold you.